สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ในบทที่ 25 ให้เราได้มองเห็นถึงบั้นปลายชีวิตของอับราฮัม ว่าชีวิตของอับราฮัมนั้นยังไม่สุกงอม ดังนั้นเขาจึงต้องการเรื่องราวของทั้งยิศฮาค ยาโคบและโยเซฟ เพื่อมาเป็นการสำเร็จครบถ้วนของชีวิตของเขา แล้วก็ให้เราได้มองเห็นถึงแบบอย่างของชีวิตที่สุกงอม เราได้มองเห็นว่าหลังจากที่นางซาราภรรยาของอับราฮัมได้เสียชีวิตไปแล้วได้ตายแล้วนั้น อับราฮัมเนี่ยก็ได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งกับคาตูลา และเขาก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายอีก6คน ซึ่งบุตรชายทั้ง6คนนี้ได้เกิดขึ้นโดยกำลังแห่งเนื้อหนังของเขา ทั้งที่เขาเคยได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการให้กำเนิดยิศฮาค ยิสมาเอลมาแล้ว แต่ในตอนท้ายเขาก็ยังพลาดในเรื่องเดิม ก็คือยังให้กำเนิดบุตรโดยกำลังแห่งเนื้อหนังของเขา ดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่บ่งชี้สิ่งแรกให้เรามองเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยยังไม่สุกงอมในชีวิต อย่างที่สองที่มาเป็นเครื่องบ่งชี้ให้เราได้มองเห็นก็คือในบทบันทึกตรงนี้เราไม่ได้มองเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยอวยพรให้แก่ผู้ใด ให้แก่ลูกๆคนใดของเขาเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับยิศฮาคและยาโคบ โดยเฉพาะตัวอย่างของยาโคบ ว่าในตอนท้ายยาโคบเนี่ยไม่เพียงอวยพรให้กับลูกๆของเขาทั้ง12คนเท่านั้น แต่เขายังได้อวยพรให้กับฟาโรห์ด้วย ดังนั้นการอวยพรเนี่ยจึงเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงการสุกงอมในชีวิต ดังนั้นอับราฮัมในที่นี่เขาไม่ได้อวยพรให้กับผู้ใดเลย เราจึงยังมองเห็นว่าอับราฮัมยังไม่สุกงอมในชีวิตนั่นเอง สรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อมาในข้อที่5บอกว่าอับราฮัมก็ได้มอบทรัพย์สินทุกสิ่งให้กับยิศฮาค ตรงนี้ให้เราได้มองเห็นว่าในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น พระเจ้าทรงเห็นว่ายิศฮาคเป็นบุตรเพียงคนเดียวของอับราฮัม เป็นเชื้อสายที่จะสามารถมาสืบทอดพระสัญญาที่พระเจ้าทรง มอบไว้ให้กับอับราฮัมเป็นมรดกได้ พระเจ้าเนี่ยทรงสัญญากับอับราฮัมว่าเขาเนี่ยจะมีเชื้อสายดุจดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนเม็ดทรายอยู่ในทะเล แล้วก็พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงประทานแผ่นดินคานาอันให้กับเชื้อสายนี้ ดังนั้นคนที่จะมาสำเร็จนี้ก็คือผ่านตัวของยิศฮาคนั่นเอง ดังนั้นยิศฮาคเนี่ยจึงเป็นแบบหนึ่งถึงพระคริสต์ซึ่งเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า เราได้มองเห็นตั้งแต่ในบทที่ 22 ตรงนั้นว่าในขณะที่อับราฮัมเนี่ยต้องนำยิศฮาคไปถวาย ให้กับพระเจ้าเพื่อเป็นการทดสอบในครั้งนั้น อาเมนยิศฮาคเนี่ยก็เป็นแบบหนึ่งถึงพระบุตรในฐานะที่ต้องไปเสด็จไปยังบนไม้กางเขนไปตรึงตายบนไม้กางเขนนั่นเอง เพื่อจะมาสำเร็จน้ำพระทัยแล้วก็สำเร็จพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันกับในที่นี้เราก็ได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่งว่ายิศฮาคเนี่ยก็คือเป็นแบบหนึ่งถึงพระคริสต์ผู้เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเพราะว่าพระบิดาเนี่ยทรงมอบทุกอย่างที่พระองค์ทรงมีให้แก่พระบุตรไม่ว่าในโยฮันบทที่3กับโยฮันบทที่16เนี่ยก็บอกเช่นนั้นใช่ไหมฮะว่าพระบิดามอบทุกอย่างให้กับพระบุตรแม้กระทั่งการพิพากษาเนี่ยก็มอบให้กับพระบุตรด้วยดังนั้นการที่ยิศฮาคกลายเป็นทายาทที่สืบทอดความอุดมสมบูรณ์ของพระบิดาเป็นมรดกนั้นไม่ใช่โดยความพยายามของเขาแต่โดยพระคุณต่างหาก เราได้มองเห็นชีวิตของยิศฮาคว่ายิศฮาคเนี่ยเป็นผู้ที่รับสุภคุณเขาไม่ได้ตรากตรำไม่ต้องพยายามทำอะไรมากมายเลยเขาก็ได้รับพระคุณรับสุภคุณ ในที่นี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็ได้รับมรดกไม่ใช่โดยความพยายามของเขาแต่โดยพระคุณต่างหาก สรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อมาเราได้มองเห็นว่า ยิศฮาคเนี่ยก็ได้อธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อต่อพระยะโฮวาที่เขาต้องการที่จะมีบุตรตั้งแต่เขาได้แต่งงานกับนางริบาคาตั้งแต่เขาอายุ40แล้วพระองค์เนี่ยก็ได้มาตอบคำอธิษฐานของเขาตอนที่เขาอายุได้60ปี ให้เขาเนี่ยได้มีบุตรฝาแฝดนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยให้เราได้มองเห็นว่าเนื่องจากว่า พระเจ้าเนี่ยต้องการให้ยิศฮาค ผ่านทางยิศฮาค มาสำเร็จพระประสงค์ของพระองค์ในการมีเชื้อสายแล้วก็ยึดครองแผ่นดินงาม ดังนั้น พระองค์จึงทรงตอบคำอธิษฐานของยิศฮาค ในการที่จะต้องให้ยิศฮาคมีบุตรทั้งที่ภรรยาของเขาเนี่ยนางริบาคาเป็นหมันแต่พระองค์ก็ทรงสามารถกระทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ดังนั้นจากเรื่องนี้เนี่ยให้เราได้มองเห็นแบบอย่างในการอธิษฐานของเรา วันนี้เราทั้งหลายจะต้องนำสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มาอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการที่ต้องนำสิ่งนั้นเนี่ยมาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับแผนการบริหารของพระองค์ และไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่พระองค์ก็ทรงสามารถกระทำให้สำเร็จได้ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่เพื่อแผนการบริหารของพระองค์ และในสิ่งนี้ยังให้เรามองเห็นแบบอย่างว่า ยิศฮาคเนี่ยเขาต้องอธิษฐานตั้ง20ปีกว่าเขาจะสามารถมีบุตรฝาแฝดได้ดังนั้น แม้กระทั่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเกี่ยวกับแผนการบริหารของพระองค์ ยังต้องใช้การอธิษฐานอย่างมั่นคงต่อเนื่องไม่อ่อนละอาใจแบบตัวอย่างของยิศฮาคนั่นเองอาเมนดังนั้นเราทั้งหลายเนี่ยหลายครั้งเราก็อ่อนละอาใจง่ายๆเมื่อเรามองเห็นว่าพระเจ้าไม่ยอมตอบคำอธิษฐานของเราสักทีใช่ไหมฮะ ดังนั้นนี่ก็เป็นการเตือนสติเกี่ยวกับการอธิษฐานของเราอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างแรก เราต้องนำทุกเรื่องที่เราอธิษฐานเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับแผนการบริหารของพระเจ้าและอย่างที่สองเราต้องอธิษฐานอย่างไม่อ่อนละอาใจ ต่อมาเราจึงได้มองเห็นว่าพระเจ้าเนี่ย จึงให้นางริบาคาครับ ตั้งครรภ์แล้วก็ได้มาตรัสกับนางริบาคาว่าในครรภ์ของเธอเนี่ยจะมีอยู่สองชนชาตินะ จะมี เผ่าหนึ่งที่มีกำลังมากกว่าอีกเผ่าหนึ่งแล้วก็ได้ตรัสว่าพี่จะปฏิบัติน้อง หลังจากนั้นเมื่อถึงกำหนดคลอดนางริบาคาก็ได้คลอดบุตรเป็นฝาแฝดจริงๆครับคนแรกเนี่ยก็คือเอซาวนั่นเองเอซาวเนี่ยมีผิวเนื้อสีแดง มีขนดุจเสื้อผ้าทั้งตัวใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคนที่สองก็คือยาโคบนั่นเอง ในขณะที่ยาโคบได้เกิดออกมาเนี่ยยาโคบเขาได้ จับส้นเท้าของเอซาวในขณะที่เขาออกมา เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรใช่ไหมฮะ เราได้มองเห็นว่ายาโคบเนี่ยเขาพยายามฉกชิงหรือพยายามแย่งชิงตั้งแต่ในครรภ์ เขาต้องการที่จะได้รับสิทธิบุตรหัวปีนั่นเองสรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งในตอนท้ายเนี่ยเราก็จะได้มองเห็นว่า ยาโคบเนี่ยเขาล้ำค่าต่อสิทธิบุตรหัวปีนี้มากใช่ไหมฮะแต่ในทางตรงกันข้ามก็คือเอซาวเนี่ยเขากลับไม่ได้ ล้ำค่าต่อสิทธิบุตรหัวปีนี้ ตั้งแต่ในครรภ์เขาพยายามแย่งชิงสิทธิบุตรหัวปีนี้พอในข้อ29ถึงข้อ34เรามองเห็นว่าหลังจากที่ เอซาวเนี่ยออกไป ล่าสัตว์ใช่ไหมครับไปเป็นพรานเนี่ยแล้วเขากลับมาอย่างหิวโหยยาโคบก็เลยบอกว่าถ้าพี่ต้องการที่จะกินอาหารแดงนี้ก็คือถั่วแดงกับขนมปังนี้ใช่ไหมฮะ ให้พี่ขายสิทธิบุตรหัวปีให้กับฉัน เนี่ยครับเขาพยายามแย่งชิงสิทธิบุตรหัวปีอีกแล้ว แต่ว่าเรามองเห็นแบบอย่างด้านลบของเอซาวเนาะเอซาวเนี่ยก็บอกว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยหิวจะตายแล้วสิทธิบุตรหัวปีจะเอาไปทำอะไรไม่มีประโยชน์เลยดังนั้น มา ขายสิทธิบุตรหัวปีให้ด้วยขนมปังกับ อาเมนถั่วแดงต้มเพียงแค่ถ้วยเดียวใช่ไหมฮะดังนั้นเรามองเห็นแบบอย่างของเอซาวว่าเอซาวเนี่ยเขาได้ดูถูกสิทธิบุตรหัวปีของเขาแต่ยาโคบเนี่ยอาเมนเขามองเห็นความล้ำค่าของสิทธิบุตรหัวปีดังนั้นตรงนี้เนี่ยครับในคำอธิบายจึงเปิดเผยให้เรามองเห็นว่าจริงๆสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยก็คือเป็นแบบหนึ่งถึงตัวของพระคริสต์นี่แหละฮะ อาเมนสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้นะฮะถ้าเราไปดูในเฮบรายบทที่12ก็คือ3อย่าง อย่างแรกก็คือได้เป็นกษัตริย์ อย่างที่2เนี่ยก็คือได้เป็นปุโรหิตอย่างที่3เนี่ยก็คือจะได้รับแผ่นดิน2เท่าซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยเป็นสิทธิของบุตรหัวปีนะฮะบุตรคนอื่นๆทำไม่ได้ไม่ได้รับสิทธินี้ซึ่งทั้งหมดนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าก็เป็นแบบหนึ่งถึงพระคริสต์นั่นแหละ ดังนั้นด้านนี้ครับเราจึงได้มองเห็นว่ายาโคบเนี่ย เรารู้อยู่แล้วฮะว่าเป็นคนที่ฉกชิงและเราก็รู้ว่าการฉกชิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่ยาโคบเนี่ยฮะเขาต้องการที่จะได้รับสิทธิบุตรหัวปีกลับเป็นแบบอย่างในด้านบวกให้กับเราว่าวันนี้เราทั้งหลายนะฮะถ้าเป็นเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าอาเมนเป็นเรื่องราวของพระองค์เนี่ยเราก็คือจำต้องมีความกระหายความต้องการที่จะได้รับพระองค์เช่นนี้อาเมนแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องได้รับการเตือนสติจากทั้งเรื่องราวของอับราฮัมแล้วก็เรื่องราวของยาโคบว่าแต่ว่ามันต้องไม่ใช่โดยกำลังตามธรรมชาติของเราครับเราอยากได้รับพระคริสต์มากขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ว่าเราเนี่ยต้องพึ่งพิงพระคุณของพระเจ้าเนาะ ส่วนในเฮบรายบทที่12เนี่ยยังเปิดเผยต่อไปให้เราได้มองเห็นว่าจริงๆสิทธิบุตรหัวปีที่เราจะได้รับทั้ง3อย่างนี้ครับถ้าเราไปดูเฮบรายบทที่12ข้อ23ตรงนั้นบอกว่ามาถึงคริสตจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อบันทึกในสวรรค์ทั้งหลายแล้วในคำอธิบายตรงนั้นเนี่ยเปิดเผยว่าจริงๆแล้วครับเราทั้งหลายเนี่ยที่เป็นผู้เชื่อ เหมือนกับในการประชุมพิเศษภาคใต้ในครั้งนี้บอกว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเราต้องการที่เป็นผู้มีชัยชนะ เป็นผู้ที่มีเสื้อคลุมชุดที่2ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจะให้เรามองเห็นว่าจริงๆนะครับเราทุกๆคนล้วนเป็นบุตรหัวปีอยู่แล้วตั้งแต่เรามาเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าเราก็ได้รับบุตรหัวปีนี้อยู่แล้วสิทธิบุตรหัวปีนี้ แต่ว่าจริงๆสิ่งที่เป็นการทดสอบของเราก็คือก่อนพระเจ้าจะเสด็จกลับมาเราต้องรักษาสิทธิบุตรหัวปีนี้ไว้ตั้งหากรับสุขลิ้มรสล่วงหน้าสิทธิบุตรหัวปีนี้และเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาเราก็จะสามารถได้รับบำเหน็จฮะอาเมนสิทธิบุตรหัวปีนี้เรามีอยู่แล้วเราต้องรักษาไว้แต่สองสิ่งครับสองตัวอย่างที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าจะทำให้เราสูญเสียไปถึงสิทธิบุตรหัวปีอย่างแรกก็คือเอสาวครับก็คือราคะตัณหาของการกินฮะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราอาจจะขายสิทธิบุตรหัวปีของเราก็ได้ให้เราไม่สามารถได้รับบำเหน็จเป็นผู้มีชัยชนะใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องยกตัวอย่างหลายๆครั้งว่าทำไมเนี่ยวันองค์พระผู้เป็นเจ้าเราต้องแบ่งแยกอย่างเด็ดขาดใช่ไหมฮะ พี่น้องบอกว่าเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยบอกว่ามี OT ให้เราได้ทำได้เงินเยอะเป็นพิเศษแต่ส่วนใหญ่เป็นวันไหน วันองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีงานอะไรที่พิเศษไปทำอะไรเป็นพิเศษเนี่ย อาเมนหรือไปเที่ยว <laughs> ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้วันเสาร์วันองค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมฮะ การรับสุขเล็กๆน้อยๆราคะตัณหาของการกินเงินทองการเลี้ยงดูการให้เราสามารถได้รับการ entertainment จากในโลกนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นวันองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งนั้น ถ้าเราเนี่ยไม่เด็ดขาดในการที่มองเห็นว่าวันพระผู้เป็นเจ้าเราต้องมาถึงโต๊ะของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นนะ แต่เรา มองเห็นว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก อาทิตย์นี้เราไปทำ OT หน่อยแล้วกันอาทิตย์นี้เราไปเที่ยวหน่อยแล้วกันไม่ต้องประชุมก็ได้หรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เราอาจจะชอบพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวประชุมออนไลน์แล้วกันแต่ทั้งที่ตอนที่เราออกไปข้างนอกไปเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ประชุมหรอกครับพี่น้องที่รักทั้งหลายระวังให้ดีนะฮะ สิ่งนี้จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียไปซึ่งสิทธิบุตรหัวปีของเราให้เราไม่สามารถได้รับบำเหน็จได้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัวอย่างของรูเบนใช่ไหมฮะรูเบนเนี่ยเขาเนี่ยได้ผิดประเวณี ทำให้เขาเนี่ยก็ได้สูญเสียสิทธิบุตรหัวปีไปดังนั้นราคะตัณหาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราแล้วก็ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรด้วย พี่น้องบอกบางคนเดี๋ยวตอนที่ผมปฏิบัติอนุชนเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยพวกเขาอาจจะมีความคิดว่า พี่น้องผู้ปฏิบัติเนี่ยทำไมหัวโบราณจัง ทำไมล้าหลังจังเดี๋ยวนี้โลกเปิดไปถึงขนาดไหนแล้วยังต้องมาแบ่งแยกชายหญิง ยังต้องมาบอกให้เราเนี่ยอยู่ห่างๆกัน ตอนที่เราอยู่ในศูนย์ฝึกฝนก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสูญเสียไปถึงสิทธิบุตรหัวปีดังนั้นพี่น้องเบื้องหน้าเนี่ยหลายๆคนจึงมองเห็นว่าอาเมนพี่น้องในคริสตจักรผู้รับผิดชอบจึงมองเห็นว่า อาเมนเราต้องเติบโตมากยิ่งขึ้นในความเชื่อเติบโตมากยิ่งขึ้นก่อนเราถึงจะสามารถเด็ดขาดเพื่อเรื่องนี้ได้ใช่ไหมฮะดังนั้นในขณะที่เรากำลังมุ่งหน้าสู่การเติบโตนั้นในคริสตจักรเราแบ่งแยกไว้ดีกว่าระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดีดีกว่าเพื่อเราจะได้ไม่ต้องสูญเสียไปซึ่งสิทธิบุตรหัวปีไงฮะดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายจากเรื่องราวนี้ให้เราได้มองเห็นว่าด้านหนึ่งเนี่ย อาเมนเราได้รับสิทธิบุตรหัวปีเราเป็นผู้มีชัยชนะนะฮะแต่เราจะได้รับบำเหน็จในวันนั้นที่พระองค์เสด็จกลับมาได้ก็คือเราต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดีเพื่อเราจะสามารถรักษาไว้ซึ่งสิทธิบุตรหัวปีของเราสรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าในเรื่องนี้เรายังได้มองเห็นในโรมบทที่9นะฮะว่าพระเจ้าครับ วันนี้การเลือกสรรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เด็ดขาดนะฮะขึ้นอยู่กับพระเมตตาของพระองค์ดังนั้นเราเนี่ยที่เป็นภาชนะที่พระองค์ทรงเลือกสรรนะเป็นภาชนะที่พระองค์ทรงปั้นมาเราจึงได้แต่สรรเสริญแล้วก็นอบน้อมต่ออำนาจสิทธิขาดของพระเจ้าใช่ไหมฮะเพราะว่าในตรงนี้เนี่ยพระเจ้าไม่ได้ให้ ยาโคบ เกิดมาเป็นบุตรหัวปีเลย ถ้าเขาเกิดมาเป็นบุตรหัวปีเลยก็คงจะง่ายแล้วใช่ไหม อาเมนแต่โดยพระเมตตาของพระเจ้าสุดท้ายเขาแย่งชิงผ่านประสบการณ์อะไรมากมายเขาก็ได้เป็นบุตรหัวปีอยู่ดีแต่เราต้องมองเห็นว่าการเลือกสรรของพระเจ้าครับมันเป็นไปตามอำนาจสิทธิขาดของพระองค์ขึ้นอยู่กับพระเมตตาของพระองค์อาเมน ในตรงนี้ก่อนที่ข้าพเจ้าจะจบเนี่ยในเยเนซิสบทที่25ยังให้เรามองเห็นตัวอย่างด้านลบเนาะ ก็คือ ตัวอย่างนี้ข้อที่28ตรงนั้นบอกว่ายิศฮาคเนี่ยรักเอสาวมากกว่าฮะ ส่วน นางริบาคาเนี่ยก็รักยาโคบมากกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าเอสาวเนี่ย ชอบไปล่าสัตว์แล้วก็เอาเนื้อสัตว์ป่าอร่อยอร่อยมาให้กับยิศฮาคมาให้กับยิศฮาคใช่ไหมครับ ส่วนริบาคารักยาโคบเพราะอะไรฮะยาโคบอยู่บ้านช่วยทำกับข้าวฮะ อาเมนดังนั้นอันนี้ครับต้องเป็นสิ่งที่พ่อแม่อย่างเราทุกๆคนต้องได้รับการเตือนสตินะครับ หนึ่งในแน่นอนว่ามันเป็นอำนาจสิทธิ์ขาดด้วยแหละครับที่ทำให้ครอบครัวนี้มีปัญหาเนาะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมของพ่อแม่ก็ได้นะครับ เพราะว่า พ่อคนหนึ่งเนี่ย รักลูกชายคนโตมากกว่าแม่เนี่ยก็รักลูกคนเล็กมากกว่ามีความรักตามธรรมชาติมีน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ อาเมนรักตามความชอบใจของเราฉันชอบเนื้อคนนี้หาเนื้อให้ฉันรักคนนี้มากกว่าอาเมนโอ้คนนี้ช่วยฉันทำงานบ้านทำกับข้าวใช่ไหมฉันรักคนนี้มากกว่า พี่น้องฮะดังนั้นในวันองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยตอนนี้มีพี่น้องที่มาทำการสำเร็จพ่อแม่นะครับผ่านทางไลน์การประชุมกัน นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องได้รับการเตือนสติครับเราเนี่ยอย่าได้รักลูกๆของเรา ตามธรรมชาตินะฮะเพราะว่ามันจะตามมาด้วยปัญหานี่นะฮะหรือในการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเราเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับอย่าได้มีน้ำผึ้งเรารักคนนี้มากกว่าเราก็จะชอบดำเนินชีวิตคริสตจักรกับคนนี้ อาเมนไม่ก็ถ้าเกิดว่าในชีวิตคริสตจักรของเรามีคนที่เราไม่ชอบเดี๋ยวเราก็ย้ายไปท้องถิ่นอื่นไปประชุมกับคนอื่นดีกว่าไปประชุมกับท้องถิ่นอื่นดีกว่า ทำอย่างนี้ครับ มันเป็นต้นตอของปัญหาจะตามมาด้วยปัญหาร้ายแรงอีกมากมายเนาะดังนั้นเรื่องนี้ต้องเป็นการเตือนสติของเราเช่นเดียวกันสรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับเยเนซิสบทที่25นะครับอาเมน สรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ในบทที่25ให้